ไปครับแต้มแรกครับ
อันดีอีกอันนึงนั่น
รุดต่อแล้วนะ มูรุดจับปากเยอะ
อ๋อปลามรุดแล้ว
มาครับมานี่ใส่พริกครับใส่พริกครับ รุ่นครับรุ่นรุ่นรุ่นอีกแต้มครับรุ่นอีกแต้มครับ
ผม คนมันหมาน
สวยงามครับ มาครับ สวัสดีครับ นี่พ่อกันอีกแล้วครับกับช่องกินเที่ยวกับหนุ่มไทบ้านครับ วันนี้เฮาได้มาไม้เด็ดไม้ดังครับ
นี่ เอาเบอร์เขาเด 6,000
มาหลารางวัลครับวันนี้
ครับ
จะลงทะเบียนไอ้คันเบ็ดเพิ่มคัน
นี่ครับ อันนี้บ่อยู่ไสนะครับเนาะ
หมาย16หรือ15 16หมาย16ครับ ครับ
กำลังเตรียมเบ็ดเตรียมความพร้อมกันครับ
ได้ละคันเบ็ดบัด
เบิ่งครับธรรมชาติสุดยอดครับ มาครับเอาสิเริ่มลงเบ็ดกันแล้วครับ
รูปอะไรจาน จานนมปั่นของข่อยลงได้เด้อน่ะ2 คันน่ะ
ไปครับแต้มแรกครับ
อันดีอีกอันนึงนั่นห้องไผ่ห้องไผ่นั่น
อย่า อยู่บ่อยู่บ่อยู่ ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ ยังอยู่ครับ มาลุ้นกันครับ
เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้วยี่สก
ยี่สกบ่ครับ
ไก่มันใส่เงียตัวใดมัน
ต้นนั่นละตัวสวมใหม่น่ะ
ใส่เนื้อแนวตัก
ครับมาลุ้นตัวกันครับ
ฮะ
โอ้ยลุ้นตัวครับ โอ้โห
โอ้โหเลยเนี่ย
อะไร
มาแล้วครับมาแล้ว
อย่าง
กระโห้
ฮะ
กระโห้
โทษเลย
นี่ครับ นี่ครับใส่ครับ
รู้ตัวแล้วนะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
มูรุดจับปากเด้อ
อ๋อปลามรุดแล้ว
มันยอดมาก
มาครับมานี่ใส่พริกครับใส่พริกครับ
เดี๋ยวนี้โอ้ โทษได้เดียวคุณก็มาแล้วคุณเราขี่รถมาแล้วเราเห็นเรามาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วถ่ายรูปบ่
บ่เดี๋ยวจะเพิ่งเอาอันนั้นเด้ มันได้รางวัลเด้นี่ แม่น ได้เงินได้นี่
บอกแล้วมาแล้วครับมาแล้ว
อากาศดิ
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วเสียบแก้วเห็นแล้วครับ โอ้ รุ่นครับรุ่นรุ่นรุ่นอีกแต้มครับรุ่นอีกแต้มครับ ยาวครับ คือเก่าห่อนะ
ว้าวมันดื้อ
นี่มาแล้วครับเสียบแก้วครับ
ตัวที่สาม แบบเด
นี่ <laughs> แบบเด็ด
แม่งได้ยินเสียงกระดิ่งอ่ะมือกล่องนี่มาแบบเร็ว
<laughs> มาเลยครับเชฟแก้วครับ
มีปลาชิววะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
มาครับนี่ครับผลงานครับล่าสุดครับเชฟแก้วครับ
ครับผม คนมันหมาน
สวยงามครับ
ให้ผู้ใดเรียกหาง
สั่งผู้ใดครับเรียกหางครับ
เนี่ยคนนี้ครับ เราบอกว่าเรา
เรียกหางเลยครับเรียกหาง
เว้ย
แบบนี้
มีการเลียไหม เรียกหางกำลังครับปลาเข้ามาเรื่อยๆครับช่วงนี้ครับ
ถ่ายรูปนะเนี่ยถ่ายรูป
ว้า
บอถือไว้ซื่อๆถือไว้ซื่อ
ถือเนื้อถือ ถือโยกขึ้น
จะว่าตกป่า
นี่ละ
เบิดมือจะว่าแต่จาน
สุดยอดเลยครับ เอาไหลยาวเลยครับไหลยาวเลยมาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว
อยู่แล้วห่วยมัน
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
ก็ว่าวัดไห้ซื่อๆไหม โอ้
แย่งกันครับมาเลยครับเชฟอ้วนครับ
ตั้งไว้
ที่จริงนะรู้ตั้งนานแล้วนะว่ามัน
ซื่อๆอย่าไปยาเบ็ดหมากเบ็ดน่ะเห็นว่าหมากเบ็ดจะหัก
ปาก
มาอีกตัวแล้วครับผม
ตัวแล้วครับรอลุ้นกันครับรอลุ้นใส่กันครับ
เชฟไก่นะครับ
เมื่อกี้เธอฟ้อนเจอน้ำที่หัวนะ
ยางไปพุ่นยางไปพุ่นยางครับ
มาครับอันนี้ครับ
ปล่อย
เดี๋ยว
ปล่อย
ปลาข่อยปลาโอ้ยเบ็ดข่อย
เอายกขึ้น
ขั้นจานแก้วยกขามไป
มาแล้วครับมาแล้วมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
เยินมา เยินมา
เออพ่อ
เอา
ทางซ้ายว่ะ
เป็นใหญ่
ทางซ้ายอยู่กับกองหอยหัก
มาแล้วครับมาแล้ว <laughs> โดดงุ่มเลยจาน มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว ใส่บิ๊กครับ
ตักบ่ได้เนาะดึงเขาพักตัวเว้ย
มาแล้วครับมาแล้ว
โอ้
มาเก็บแก้วมาแล้วครับมาแล้วครับ
มาดึงข่อยคืนก้อนบัดนี้
ไปยัง
ใสสวยครับใสสวย นี่ครับ มาแล้วหนึ่งแต้มครับผม
สุดยอดเลยครับ
แต้มสวยๆครับ
ตัวใหญ่ๆครับผม
ตัวใหญ่ๆครับไซส์ประมาณ3 โลครับตัวนี้ครับ
โอ้สุดยอดครับเชฟไก่นะครับ
ยอดแล้วครับ เก็บไว้ครับ
ก็เลยปลารางวัลพร้อมเลย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเหนือ
เอาละจาน กดหมองเก่าสามเหลี่ยม
มาแล้วครับ
เขาทั้งหมด
แล้วมาขอนี่
ยางไปทั้งผุดยางไปทั้งผุด
มาแล้วครับมาแล้วครับดูรอดูไซส์กับจานนิ่มครับ เหมือนอะไรครับ
ฉลาม
เหมือนฉลามเลยครับ
มาแล้วครับ หมุนได้ไหมล่ะลอกกับหมุนเนี่ยเออ
ดูไซส์ครับดูไซส์ครับดูไซส์โอ้ดิ้นใหญ่ครับใหญ่ครับมีไซส์ครับ
เดียวใช่ป่ะ มาเรียหางเลยเร็วเร็ว
โอ้
โอ้ปลามันฟิตแห้งเลย
<laughs> มาเลยครับนี่ไซส์ครับดูไซส์ครับ จากเชฟนิ่มเราครับ ไซส์สวยครับไซส์สวยครับเชฟนิ่มครับมาแล้วครับไม่ได้เลียหางแล้วครับวันนี้
ฟิตอยู่
ไปนู่นแล้วครับ โอ้ ดู ไซส์สวยครับ ไซส์ big แดดก็ร้อน <laughs> แต่ก็คุ้มครับ ดูไซส์ครับไปดูไซส์ นี่ สุดยอดครับมาดู โอ้ โอ้2 โล 2 กว่า ใส่เบอร์เริ่มเลย